วันนั้นแม่เข้ามาประมาณ1 นิ้วนะคะ1 นิ้วก็คือ1 นิ้วนะคะ วัดจากขอบผ้าลงมานะคะ ลูก1 นิ้วนะคะ
ยืนเลยก็ได้ยืนเลย
เดี๋ยวแม่นั่นให้ดูลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ขอขีดก่อน สองฝั่งเลยนะคะลูก วัดลงมาจากขอบผ้าลงมา1 นิ้ว ขีดเส้นไว้ อย่างนี้นะคะลูก ทั้งสองด้านเห็นไหมลูก ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เห็นไหมคะลูก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้หนูนะคะ ขีดเส้นด้านข้างเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้วรู้จักครึ่งนิ้วไหมลูก เราเอามีดเราก็ผ่าครึ่ง ยัง งงบางคนงงคืออะไรวะ ไม่ทันมุกแม่ แล้วก็ขีดเข้ามาข้างละครึ่งนิ้ว ที่ให้ขีดเพราะว่าอะไรลูกเราไม่เป็นแล้วเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งฝึกว่าฉันจะต้องทำให้มันตรงนะทำยังไงขีดเส้นลูกทำยังไงบังคับยังไงก็ได้ให้อะไรคะให้มันตรงเส้น นี่ใครตัดผ้าเนี่ยแม่ตัดผ้าเองทำไมเบี้ยวๆ เข้ามาข้างละครึ่งนิ้วนะคะขีดด้านข้างให้เรียบร้อย การขีดเส้นเนี่ยหนึ่งช่วยให้เรา เย็บง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงถึงจะเบี้ยวนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ออกไปจากเดิมเท่าไหร่นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเนี่ยเราขีดเส้นทั้งหมดแล้วนะคะสิ่งต่อไปนะคะ อย่างแรกเลยเราจะทำริมขอบผ้ากระเป๋านะคะ ให้เราพับนะคะ ตามรอยตรงนี้ค่ะลูกตามรอยหนึ่งตามรอย1 นิ้วของเรานะคะลูกอย่างนี้นะแล้วเราก็พับให้ตรงเลยนะ ปึ๊บเสร็จแล้วก็พับอีก1ทบให้ตรงด้วยนะคะลูก รีดๆนิดนึงเอาอะไรคะลูกเอาเข็มหมุดนะคะกัดไว้เข็มหมุดของแม่น่าจะอยู่ประมาณข้างหน้าถ้าไม่เจอไม่อะไรก็ตามของเพื่อนน่าจะมีบางอันก็มีเยอะบางอันก็ นิดนึงนะคะ แล้วก็กัดไว้นะคะเวลาวิธีการกัดให้นักเรียนกัดมาทางขอบริมด้านบนนะคะเพราะว่าด้านล่างเราจะอะไรคะลูกเราจะเย็บถ้าเราไปกัดไว้ใกล้ๆทางฝั่งนี้มันจะอะไรคะลูกเวลาเราเย็บไปเราจะไปโดนตีนผีจักนะคะ นี้ เวลาเรานักเรียนทำทั้งสองด้านเลยโอเคไหมคะแต่ของแม่เข็มหมุดมันมีอยู่แค่3ตัว พอได้แบบนี้แล้วนะคะตอนนี้แม่เอาจับขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนักเรียน ก็นั่นได้เลยนะคะ วิธีการเหยียบนะคะนักเรียนอยากเห็นใกล้ๆใช่ไหม นักเรียนรอพวกแม่ได้ค่ะลูก ทำให้ตรงมันมีอยู่คือ2วิธีก็คือขีดเส้นกับอีกทีนึงอีกอันนึงก็คือดูตรงรอยตีนผีตีนอันนี้เขาเรียกว่าตีนผีตีนผีมันจะมีตีนผีเล็กกับตีนผีใหญ่ใช่ไหมคะตีนผีใหญ่เนี่ยไอ้ตรงตีนผีใหญ่ด้านในอ่ะมันก็เหมือนเป็นเส้นตรงถูกไหมคะลูกเราก็เอาตีนผีลงก่อนอันนี้คือที่ยกตีนผีนะคะเราอย่าเอาขึ้นเอาลงได้นะคะเวลาเราเอาขึ้นเพื่อให้เอาผ้าเข้าไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาลงก็คือทับผ้าเพราะว่าเราจะอะไรแล้วคะลูกเราจะเย็บแล้วนะคะเนี่ยไอ้ตรงขอบตีนผีตรงนี้ค่ะลูก ขอบตีนผีเนี่ยเห็นไหมคะลูกให้มันตรงกับเส้นนะคะเส้นขอบของผ้าที่เราพับไว้แล้วมันจะตรงนะคะทุกครั้งที่เราจะเย็บนะคะให้เราปักเข็มนะคะโดยใช้วงล้อหมุนเข้าหาตัวก่อน1ครั้งแบบนี้นะคะหมุนเข้าหาตัว1ครั้งให้มันปักอ่ะให้เข็มมันปักผ้าให้เรียบร้อยเนี่ยมันจะไม่ขยับไปไหนแล้วนะคะทุกครั้งที่เราทำผ้าสมมุติว่ามันมี2ด้านใช่ไหมคะลูกถ้าหนูเย็บสมมุตินะหนูเย็บด้านเอาด้านนี้แล้วเอาผ้าไว้ด้านในอย่างเงี้ย ผ้ามันอยู่ด้านในแล้วผ้ามันเยอะถูกไหมคะลูกเวลาเราเย็บไปมันเป็นไงคะมันติดจักรเพราะฉะนั้นพยายามเอาด้านเนี้ยให้น้อยด้านนี้ให้เยอะแล้วทุกครั้งตรงนี้ห้ามมีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นดินสอโทรศัพท์หรือกรรไกรคลิปห้ามมีเพราะว่าเวลาเราเหยียบไปเนี่ยผ้าบางทีไปชนมันจะทำให้ของของเราหล่นได้นะคะวิธีการครั้งที่แล้วแม่บอกว่าให้อะไรคะ1 2 3ยก1 2 3ยกดูที่เท้าแม่ นะคะแล้วก็ดูวิธีการนะคะลูกมือนะคะมือซ้ายนะคะอยู่ด้านนอกนะคะมือขวาอยู่ด้านในมือขวาเป็นตัวช่วยอะไรคะลูกบังคับนะคะบังคับว่ามันควรจะบางทีเราเหยียบไปมันเอียงใช่ไหมคะเราก็บังคับผ้ากลับมาให้มันอยู่ในเส้นตรงโดยที่เราใช้สายตานะคะสังเกตขอบของตีนผีกับขอบของผ้านะคะดูนะคะลูกอันนี้ห้ามเอามือทับอย่างนี้นะลูกเพราะการที่ทับผ้ามันจะทำให้ผ้าย่นนะคะเนี่ยเราทับผ้าเพราะผ้ามันจักรมันไปไม่ได้มันก็จะย่นเพราะฉะนั้นเราแค่แบบแค่เหมือนแตะๆอะค่ะลูกแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยประมาณใช้2-3 นิ้วในการนี้นั่น1 2 3นะคะลูกค่อยๆไป1 2 3ค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่างนี้นะคะลูกค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบถ้าเราค่อยๆไปโอกาสที่มันจะตรงเป็นไงคะลูก เป็นไงคะ สูงเพราะเราไม่เป็นอ่ะแล้วนี่เป็นงานของหนูชิ้นเดียวในโลกนะคะเป็นของหนูแล้วหนูก็อยากทำให้มันดีที่สุดถูกปะล่ะ แต่ถามว่า อันนี้แม่เช็คยังไงคะลูกแม่เช็คติ๊กถูกอย่างเดียวส่งก็คือได้คะแนนเต็ม โอเคนะอันนี้เสร็จแล้วเราก็อะไรคะลูกดึงออกวิธีการดึงออกถ้าดึงอย่างนี้มันไม่ออกใช่ไหมคะเราก็หมุนหมุนออกให้ได้ออกมาก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยๆนะคะลูกอย่าให้เข็มลงมาปักที่แท่นแล้วก็ที่ตีนผีห้ามโดนนะคะลูกเพราะไม่อย่างนั้นเราจะอะไรคะลูกเข็มมันจะหักค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนเนี่ยหมุนพลายขึ้นขึ้นลงขึ้นค่อยขึ้นลงนะคะแล้วเราก็ตัดออก กรรไกรคลิปนะคะสำหรับตัดได้นะคะมันจะอยู่หน้าลิ้นชักของนักเรียนนั่นแหละใครไม่มีอันนี้มีอยู่2ตัวอยู่ ตัวไหนที่ไม่มีก็มาเอากันมาเอาได้นะคะพอได้เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งถูกไหมคะลูกเหลืออีก1ฝั่งทำเหมือนกันเลยนะคะลูก พับให้ตรงขอบนะคะแล้วขอบกระเป๋าเราจะเท่ากันนะคะลูก เนี่ยให้ตรงขอบอันนี้นะคะ ให้ตรงขอบแล้วก็ให้ชนให้ตรงขอบ นะคะแล้วเราก็อะไรคะ กัดไว้กัดยังไง ด้านไหน ริมฝั่งนี้นะอย่าริมฝั่งนี้เพราะเราจะเหยียบนะคะเราจะเย็บ ริมฝั่งนี้กัดไว้ แล้วเราก็เหมือนเดิมผ้าที่มากไว้ฝั่งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาผ้าที่น้อยอ่ะถามว่ามันเย็บได้ทั้งสองด้านใช่ไหมแต่ถ้าเราผ้าที่น้อยเป็นไงคะ เป็นไงลูกมันจะติดว่าเราเย็บไปมันจะติดไปอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำงานไม่สะดวกมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกถ้าคนเย็บเป็นอ่ะเขาก็ไปได้หมดแล้วแหละเพราะว่าผ้าบางอย่างมันก็จะต้องอยู่ซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะแต่ของเราทำง่ายๆเราก็พยายามให้มันสะดวกที่สุดเอาตีนผีลงนะคะแล้วก็อะไรคะลูกหมุนเข้าหนึ่งครั้งเพื่อให้ เข็มปักกับผ้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็จับนะคะ ค่อยๆนะคะลูกไม่ต้อง 1 2 3ปล่อย1 2 3ปล่อยใช้มือใช้ตาใช้มือนะคะเท้าอันนี้เราใช้แทบจะทุกส่วนของร่างกายนะคะแล้วหูก็ฟังแม่ไปว่าประมาณนั้นนะคะ ค่อยๆเหยียบไปตอนนี้สายตาแม่ไม่ค่อยดี ตาอักเสบอีกแล้วอ่ะไม่รู้ต้องไปหาหมอหรือเปล่า แค่นี้นะคะแล้วเราก็ดึงออกมานะคะเนี่ยเราก็ดึงออกมาเอาตีนผีขึ้นค่อยๆดึงเวลาดึงนักเรียนไม่ต้องเสียดายได้นะคะนักเรียนอย่าตัดตรงนี้เป็นอันขาดเพราะว่าลักษณะของจักรเวลามันเย็บปุ๊บเราเหยียบปุ๊บมันจะถอยหลังไปหนึ่งช่วงจังหวะหนึ่งแล้วมันจะทำให้ด้ายเราหลุดไม่ใช่ด้ายขาดด้ายหลุดนะคะแล้วเราจะเสียเวลาในการอะไรคะลูก ร้อยเข็มใหม่ใช่เราตัดตรงนี้เลยเอายาวให้ถึงนี่เลยนะคะเราตัดยาวๆได้เลยไม่ต้องกลัวเสียดายได้นะคะลูก44จ่ายตังค์แล้ว44 44มันไม่ได้ยินมันต้องไอ้นั่นแน่เลย พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะอะไรคะลูก พับครึ่งนะคะอันนี้เวลานักเรียนมันมีห้องที่แล้วมันเย็บผิดมันเอาอะไรคะลูกเอาด้านอ่อนออกนะคะนักเรียนจะต้องพับดีๆนะเอาด้านเข้มออกนะคะ อันนี้ขี้ดงขี้ได้ตัดออกนะคะมันจะได้ไม่รุงรังนะคะ อันนี้เราด้านข้างไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรคะลูกจับก่อน จับปลายนะคะสิ่งสำคัญเลยผ้าเราเวลาเราตัดอะเราไม่ได้เสมอเป๊ะเลยใช่ไหมคะลูกหนูเอาปลายให้มันเสมอกันก่อน ปึ๊บแล้วหนูก็ค่อยๆลูด มันไปทางไหนก็ปล่อยมันนะคะลูกมันอาจจะเอียงบ้างเอ็นบ้างก็ปล่อยมัน เสร็จแล้วกัด
พื้นที่จะเต็มเลย
มีหลายตัวก็กัดสักข้างละ 2ตัวอันนี้เห็นไหมลูกมันเอียงเห็นไหมคะลูก
พื้นที่จะเต็ม หรอ
จับไหม สิ่งสำคัญเลยตรงเนี้ยต้องให้ตรงนิดนึง กัดอย่างเงี้ยกัดให้ตรงนี้ก็ได้ ถ้ามีหลายๆตัวมันควรจะปักหลายๆตัว มันควรปักข้างละ2ตัว ถ้านักเรียนเนี่ยพออันนี้แล้วนักเรียนมีความรู้สึกว่า แม่มองว่ามันอะไรนะเหมือนมีความกว้างไปเราจะบีบเข้าอีกหน่อยนึงแล้วก็อะไรคะลูกแค่ เย็บด้านข้างเข้าไปอีกหน่อยนึงแค่นั้นเองนะคะ ดูนะคะลูก เข้าเหมือนเดิมนะคะได้พยายามให้มันอยู่ใต้ตีนผีไว้อย่างนี้แล้วเวลาเรามือเราไปวุ่นวายอยู่กับเข็มเท้าเราต้องอะไรคะ เอาออกนะคะอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าเราเผลอเหยียบเป็นไงคะลูก เป็นไง ทะลุนะคะบอกไว้ก่อนนะคะทะลุนะคะ หมอไม่รับเย็บนะคะเพราะเราเย็บแล้วนะคะ วิธีการพอถึงขั้นตรงนี้นะคะตรงนี้มันหนาเราจะไม่เย็บจากตรงนี้แล้วก็ไปหาตรงนี้เราจะเย็บจากก้นมาหาปลายเท่านั้นนะคะ ตรงนี้มันไม่มีแม่ขอนิดนึงแม่มีความรู้สึกว่ามัน นักเรียนเข้ามาสักนิ้วนิดๆก็ได้นะคะลูกนิ้วครึ่งนิ้วนิดๆอะค่ะ เราขีดนิดนึงเราจะได้อะไรคะลูก เราจะได้เห็นไอ้ตรงเนี้ยพอมันถึงขอบแล้วเรามองไม่เห็นแล้วไม่มีมันไม่มีเส้นแล้วเราก็
เห็นไหม
ขีดนิดนึง
เห็นไหมเห็น
อุปกรณ์เดี๋ยวไปเอาได้เลยไปใครมีไม้บรรทัดก็ใช้ของตัวเองใครไม่มีก็ ไอ้นั่นเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้เย็บนักเรียนก็จัดการอะไรคะลูกตัดผ้าอะไรให้เรียบร้อยขีดเส้นทุกอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยลูกเวลาถึงเวลามาเย็บจะได้ง่ายๆนะคะปากก่อนเหมือนเดิมนะคะ เท้าเหยียบนะคะอันนี้เราจะต้อง เดินหน้าถอยหลังหรือที่เขาเรียกว่าย้ำนะคะ เราต้องย้ำก่อนนะคะ ย้ำก้นกับย้ำปลายกระเป๋านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ย้ำเนี่ยด้ายมันจะหลุดง่ายนะคะ การย้ำคือการเหมือนเป็นที่สิ้นสุดอะค่ะ ไม่ให้มันหลุดแล้วนะคะเราก็เหยียบมาสักหน่อยหนึ่งประมาณสักเซนนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเดินหน้าถอยหลังเรากดขึ้นข้างบนให้สุด ขึ้นให้สุดลงให้สุด เดินหน้าก็คือลงให้สุดเดินถอยหลังก็คือขึ้นให้สุดนะคะเราก็ค่อยๆแตะถ้าเราไม่มั่นใจมันนิดเดียวใช่ไหมหนูกลัวปื้ดไปหนูใช้วิธีการหมุนวงล้อแบบนี้นะคะลูกมันก็จะถอยหลังไปให้เราเรื่อยๆนะคะ ตัวหมุนวงล้อตัวนี้คือตัวบังคับเข็มให้มันเดินหน้าถอยหลังนะคะแล้วเราก็อะไรคะลูก
ไอ้กล้องเต็ม
กดลงให้สุดทำไมให้ต้องให้ลงให้สุดเพราะว่าจากตัวนี้มันมีความจริงอ่ะไอตัวนี้มันจะมีระดับฝีเข็ม
ขึ้น 3 นาที
ฝีเข็มขนาดของฝีเข็มอะค่ะ ว่ากว้างเท่าไหร่ แต่พอมันไปแล้วบางทีมันชอบไปย่นๆเล็กๆอะค่ะ แม่รู้สึกว่ามันไม่โอเคแม่ก็เลยให้เดินหน้าก็ ขึ้นให้